โอเคครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็จะมาเล่าว่าทำไม NFT collection แรกของก๊อฟเนี่ย ต้องเป็น zombinationz นะฮะ
Oh yeah.
โอเค เมื่อกี้แม่งโคตรน่าเบื่อเลยวะขอใหม่อีกเทคนึงได้ปะ three two one and this is how I created my fucking N F T.
Uh, I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check.
ก่อนหน้านี้ในการในฐานะนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้อง แต่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นนักวาด NFT นะครับผม ให้เล่าย้อนกลับไปเมื่อแบบ สิบ กว่าปีที่แล้วคือผมอะไม่ไม่ใช่ผมอ่ะนั้น คือหมายถึงว่าคือก๊อฟอะคือเป็นนักร้องใช่ป่ะแล้วมันยาวมากเลยถ้าถ้าถ้าจะให้ก๊อฟเล่านี่คือต้องย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีกว่าๆนะ เอาเป็นว่าทุกคนก็ลองไป search ดูแล้วกันนะ จริงๆตัวเราอะไม่ค่อยชอบหรอกเวลาคนมาเรียกว่าดาราเนี่ยเพราะว่าแบบเหมือนกับเราอะทำงานศิลปะแล้วก็ทำงาน create งานที่มันแบบงานสร้างสรรค์มา เราจริงๆเราทำมาแบบเยอะมากอยู่ในวงการมาแบบมากกว่า สิบ ปีอะไรเงี้ยทำนั่นนู่นนี่เยอะมากเป็นคนชอบผลิตโปรเจกต์ร้อยแปดพอจบโปรเจกต์นี้ก็จะมีโปรเจกต์นี้ต่อโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ต่อแล้วก็มีโปรเจกต์นี้ด้วย เรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราเชื่อว่าตัวเราอะมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัว อืม I'm an artist.
Boy, I ain't the type to play with. Anybody asking for a feature, yeah, the famous. Shawty, we not hunting up, so
ผลงานของก๊อฟอะคือมันอาจจะมีคนเห็นบ้างหรือไม่เห็นบ้าง ไม่เคยเห็นบ้างอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าวันนี้ก๊อฟก็อยากจะมาโชว์ให้ดูว่าเราเคยทำอะไรมาบ้าง ไม่ใช่ในฐานะนักแสดงหมายถึงว่าที่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นศิลปะ เป็นผู้จัดละครทำซีรีส์ในซีรีส์ก็ทำ Visual Effects เองด้วยบางช็อต produce เพลงทำ beat ทำดนตรี แล้วก็กำกับ MV ตัวเองด้วย คือมีออกแบบแว่นตา ออกแบบกระเป๋าเป็นแบรนด์ตัวเอง Yas นะที่แบบเป็นเหมือนเครื่องดนตรี กำกับโฆษณา ทำคอนเทนต์แบบ Paint Model ก็คือเราก็ Paint เอง ออกแบบ Packaging แล้วก็มีเคสโทรศัพท์วาดรูปล้อเลียนหน้าคนแบบลงไปบนเคสโทรศัพท์อะไรเงี้ย เราวาดบรูโนมาพี่โอ๊ตปราโมทย์วาดพี่โอ๊ตปราโมทย์วาดยังโอมวาดจัสตินบีเบอร์คือจริงๆอ่ะจะให้วาดใครก็ได้อย่างเงี้ยที่เป็นแบบเป็นการ์ตูนล้อเลียนเพราะว่าเราสามารถมองออกมาได้ว่าคนแบบมีจุดเด่นอะไรเงี้ยพี่ชายพี่แซนนะชอบวาดรูปมากวาดรูปคนหน้าเหมือนมากแล้วเขาแบบตอนเด็กๆจะร้องไห้เว้ยให้เขาแบบวาดให้หน่อยแล้วเขาก็ไม่ยอมวาดให้ จนวันหนึ่งอ่ะเราก็แบบเจอความลับในห้องน้ำว่าเขาเก็บหนังสือไว้ข้างใต้ซิงค์แบบเยอะมากเลยหนังสือโป๊นะ <laughs> ดูตั้งใจว่าไม่ใช่หนังสือการ์ตูนแมงงะพวกแบบหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็แบบ เฮ้ยอ๋อที่พี่แซนวาดรูปได้ก็คงแบบอ่านการ์ตูนเยอะอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นเราก็แบบ หยิบมาอ่านบ้างแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันสนุกว่ะเป็นวันพีซเว้ยแล้วแบบหลังจากนั้นคืออ่านยาวมาตลอดเลยเออมันมีเสน่ห์ว่ะการแค่แบบมองภาพที่เป็นลายเส้นกับคำพูดอ่ะมันจะทำให้เราสามารถแบบอินน้ำตาไหลมันทำให้เราแบบเริ่มเอากระดาษมาทาบแล้วก็ลองวาดดูนั่นก็คือที่มาว่าแบบทำไมเราถึงชอบวาดรูปมันมาจากการที่เราเริ่มอ่านการ์ตูนแมงงะอะไรเงี้ย อืมคือตอนเนี้ยจากผลงานที่ก๊อฟทำมาทั้งหมดเนี่ยแล้วก๊อฟก็ได้กลับมาถึงจุดเริ่มต้นของก๊อฟนั่นก็คือการที่แบบเป็น skill set ที่ก๊อฟรู้สึกว่าเอ้ยเป็น skill ที่ก๊อฟ ทำได้ดีที่สุดนั่นคือการวาดรูปมันเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวาดรูปแล้วไปต่อยอดทำ Photoshop ได้ Pre-production งานต่างๆไม่ว่าจะทำ MV ทำ Storyboard หรืออะไรเงี้ยมันจับภาพมารวมกันอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับมาที่จุด skill set แรกของเรานั่นคือการวาดรูปและการสร้างชิ้นงานตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่วันเนี้ย มันกลับมาในรูปแบบ Digital Art ทำไมต้องเป็น zombie NFT ใช่ป่ะคือจริงๆก๊อฟเป็นคนที่แบบ โคตรชอบ zombie เลยไม่รู้เป็นบ้าอะไรคือแบบเวลาเราเห็นหนังที่เป็น zombie เราก็อยากดูเราเห็นแบบเกมที่เป็น zombie เราก็อยากเล่นหนังหรือแบบที่หนังดังๆที่แบบเรารู้จักอะแบบพวก Dawn of the Dead The Walking Dead Army of the Dead Resident Evil Zombieland World War Z ดูดูเยอะมากอะเล่นเกมอะไรเงี้ยพวกแบบเล่นเกม Walking Dead อะไรเงี้ยแบบใน วี อาร์ เงี้ยแบบแบบเหมือนแบบได้ดู เอ็ม วี Michael Jackson Thriller อะไรเงี้ยมีความคิดว่าแบบเฮ้ย ไม่ได้ความคิดอะคือเรียกว่าเป็นความฝันเลยด้วยว่าวันหนึ่งถ้าเราได้มีโอกาสทำคอนเทนต์มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเราอยากจะมีคอนเทนต์ที่เป็นแบบเป็น zombie ที่เป็นของเราเองนะที่ไม่เหมือนใครซึ่งเราก็ได้ทำไปแล้วใน MV ของเราแบบเราอยากให้มันเป็น zombie ที่มีความแบบแตกต่างมันก็เลยออกมาเป็น zombie ที่เป็นสีฟ้าแล้วก็แบบเป็นสีสันสีสันอะไรเงี้ยอืมเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอยาก ทำมันออกมาเป็นงาน art ด้วยซึ่งมันก็เลยต่อยอดออกมาเป็นงาน NFT ของกอล์ฟที่ที่กอล์ฟทำออกมาเนี่ยมีความมีเป็นสีสันมีความสนุกมันเป็นอีก dimension หนึ่งมันเป็นเหมือนแบบการมีประชากร zombie เยอะขึ้นจาก zombie สีฟ้าเนี่ย The Blue Zombie นะก็จะมีสีเขียวสีเทาแล้วสีอื่นๆจะมีอะไรก็ต้องไปดูในคอลเลกชันแต่ที่แน่ๆแต่ละคนที่แบบมิ้นไป ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยสักตัว จริงๆมันมี สอง ความหมายนะ แต่เดี๋ยวขออธิบายความหมายแรกก่อน ความหมายแรกคือการเอาคำว่า zombie กับ combination คำว่า combination คือการผสมผสานเนี่ยมารวมกัน ซึ่งพอมันมารวมกันแล้วมันก็เหมือนเป็น zombie ที่ถูกผสมผสานด้วยสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบ หรือสิ่งที่เป็นจินตนาการของเรา inspiration ของเรา แล้วก็ยังมีเรื่องของ pop culture ที่เข้ามารวมกันแล้วมันทำทำให้ zombie เนี้ยมันมีสีสันแล้วมันก็สนุกขึ้น ความหมายที่ สอง นั่นคือคำว่า zombination อ่ะมันแยก สองคำออกจากกันเนี่ย zombie nation ก็เหมือนกับว่าเป็นชาติพันธุ์ของ zombie อ่ะที่แบบหลายชาติพันธุ์มีหลายบุคลิก มีหลาย character ซึ่งแต่ละ character ก็จะไม่เหมือนกันเลยสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยสไตล์ของ Zombinations นะก็คือว่าคือตัว zombie มันจะค่อนข้างมีสีสันแบบจี๊ดจ๊าดเลยสีเป็นพวกแบบนีออนสี shocking เลยที่กอล์ฟชอบ มันก็จะมีสีพาสเทลบ้างผสมบ้างเงี้ยส่วนมากจะเป็นสีโทนที่แบบสีแบบแสบๆหน่อยอะไรเงี้ยแบบเหมือนให้ตัว zombie เนี้ยมันได้ลุกขึ้นมาปลดปล่อยความแบบความแสบหลังความตายของมันอะแบบความสนุกสนานอะไรเงี้ยเหมือนแบบถูกปลดล็อกแล้วอะอะไรเงี้ยมันเป็นคอนเซปต์ที่แบบเออแบบทำไมความทำไมความตายมันต้องมืดมิดอย่างเดียววะใช่ป่ะแล้วก็ zombie ของเราเนี่ยก็คือใน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวเนี้ยที่เราจะทำออกมาในคอลเลกชันเนี้ยคือมันจะมีตัวพิเศษที่หายากนั่นเขาเรียกว่า one of one ศัพท์ของ NFT ที่บอกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง คือแบบมีแค่ตัวเดียวอะสมมติเราวาดออกมาอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนตัวอื่นเลยที่มัน generate ออกมาที่มันแบบเสื้อผ้านั้นมาวาง layer นี้ออกมาเป็นหนึ่งตัวแต่ว่า one of one คือแบบมันจะมาเป็นตัวหนึ่งที่ก๊อปวาดเลยแบบไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครเลยอะไรเงี้ยซึ่งจะมีน้อยมากจะเป็นตัวที่หายากที่สุดในประชากร zombie ใครที่มิ้นไปเราได้ไปก็ถือว่าแบบโอเค นั่นแหละครับก็คือที่มาที่ไปของ NFT collection แรกของกอล์ฟนะครับ Zombinations นะครับ ก็สามารถเข้าไปมิ้นได้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ whitelist ก็คือเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครอยากรู้ว่า whitelist เนี่ยจะเข้าไปเป็น whitelist ได้ยังไงเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ zombinations dot com ได้นะครับ ก็จะมีกฎกติกาว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถเป็น whitelist คนที่สามารถแบบเข้าคิว แล้วก็เขาเรียกว่าการรับประกันที่ได้ซื้อหรือได้มิ้น NFT ของกอล์ฟแน่นอนครับ ไปดูที่เว็บได้ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Discord ของกอล์ฟด้วยนะครับ แล้วก็ Twitter เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้เลยครับ NFT collection แรกของกอล์ฟ Zombinations เจอกันครับ